สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะท่านก็สามารถที่จะ
ขอต้อนรับเข้าท่านเข้าสู่รายการ
เดินทางค่ะมาร่วม
PhooTran Channel นะครับ
บันทึกภาพนะคะ
วันนี้
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
แล้วก็เก็บไว้
เราอยู่กันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ฝากเพื่อนๆของท่านได้ค่ะ อย่าลืมนะคะชำรุดนะคะท่านก็สามารถที่จะเดินทางเข้ามา
ไปดู เทียนพรรษาในแต่ละคุ้มในแต่ละขบวนในแต่ละวัดเนาะที่เขาทำมาร่วม
ติดต่อขอรับหน้ากากอนามัยได้นะคะ ที่กองอำนวย
ประกวด
ประกวด
การร่วม
ใช่
ใช่ไหมโอเค
เทศบาลนครอุบล
วันนี้ก็จัด
ก็
ค่ะ
แสดงอยู่ที่ทุ่งศรีเมืองใช่ไหมคะ
อยู่ที่ทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
อ่า อุบลราชธานีก่อนอื่นเลยเรามาจังหวัดอุบลราชธานีเราต้องมา
ขอได้นะคะหน้ากากอนามัยนะคะ
โอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเรา
อะไรก่อนคะ
หยิบได้เลยนะคะ
มาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปทำการสักการะศาลหลักเมืองก่อน
แล้วก็มาบอกกล่าวเขาก่อนนะคะว่าเรามาถึงที่เขาแล้วเนาะ
นะครับเพื่อเป็น สิริมงคล
เพื่อเป็นสิริมงคลก่อนไปเที่ยวชมงาน
นะครับแก่ตัวของเราเองนะครับ ก็เดี๋ยว ตามกันไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้ศาลหลักเมืองเพื่อขอพรกันครับ
สวยไหมคะ
สวยมากครับ สมกับได้รางวัลที่หนึ่งอีกงดงามอลังการวิจิตรามากครับ โอเคนะครับ จริงๆมีเทียนอีกหลายวัดนะครับที่นำกลับไปแล้ว ซึ่งค่อนข้างเยอะพอสมควรเท่าที่มีก็ ที่ผ่านมานะครับที่ทำในวิดีโอให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ
ก็สวยทุกที่เนาะสวยทุกจุดเลย
สวยทุกวัดสวยทุกวัดเลยนะครับ
ก็ปีหน้าฟ้าใหม่ปี 2066 ต้อง
มีโอกาสนะครับมีโอกาสต้องมาเที่ยวนะครับ
มีโอกาสต้องมานะคะ
ที่จังหวัดอุบลราชธานีของเรา
ใช่เดี๋ยวเราไปดูงานโอท็อปกันค่ะ
ครับ โอเคไปเลยครับ
อยู่บ้านนี้เหรอคะ
เที่ยวงานเลย
จ้า อ๋อ อันนี้เขาก็ เหมือนจัดเป็นบ้าน
อันนี้จัดย้อนยุคนะครับ เป็นเหมือนชุมชนสมัยแต่ก่อนนะครับ
จัดย้อนยุค
ที่ภาคอีสาน วิถีชีวิตของชาวชนบทนะครับ
ที่เขาเรียก อะไรนะ
อันนี้เป็นที่ก่อไฟนะครับ เป็นขี้หรือยางไม้นะครับ
อ่า
ยางต้นไม้เพื่อที่จะเอามาช่วยเป็นการก่อไฟได้ง่ายขึ้น นะครับ โอเคนี้จะเป็นการจำลองของครัว สมัยแต่ก่อน ไม่เชิงสมัยแต่ก่อนครับ ตอนนี้ภาคอีสานก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ ที่
อันนี้เขาเรียกขาถกเทกนะครับ
ขาถกเทก
ขาถกเทก
ขาเจ็บเหรอคะ
ไม่ใช่ ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านอยู่ไหมผู้ใหญ่บ้าน เดี๋ยวเรียกผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
มาหาใครคะ
อ๋อผู้ใหญ่บ้านประกาศเรียกชุมนุมเมื่อเช้านี่ครับมีอะไรหรือเปล่า ไปแล้วครับผู้ใหญ่บ้านเราไม่มีมุกเลยครับ
จากงานมาแล้วนะคะ เราอยู่ฝั่งตรงข้ามของวัดศรีทุ่งศรีเมืองอ่ะไอเขาเรียกวัดหรือเปล่าหรือว่าเป็นจุด
เป็นลาน
เป็นลานทุ่งศรีเมืองเนี่ย ก็จะมีแบบ
เป็นมหกรรมสินค้าช็อปชิมใช้
ใช่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูของกินกันนะคะ
แบบไหนมันอร่อยอ่ะ แบบนี้หรือแบบนี้แบบนี้ ลูกละ20บอก ขายจังไหนครับ
เอาเผือกไหม
มาอีสานนะครับสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยอาหารอีสานพื้นบ้านนะครับข้าวจรีนะครับ แม่มีไอ้
ค่ะ
มีแต่อันปลาแดกบ่มีเห็นบ่ มีบ่หมายถึงว่าท่าปลาแดกไหม อะไรนะ
เท่าไหร่นะคะ
อันนี้ก้อนละ10เป็นว่าแม่อ๋อก้อนละ10เอาด้วยไหม นี่นะครับข้าวจี่ของอีสานพื้นบ้านเราที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ
มันเป็นข้าวเหนียว
มันคือการเอาข้าวเหนียวมาปั้นเป็นรูปทรงต่างๆตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ไปจี่บนไฟ นะครับจากนั้นขึ้นอยู่กับวัตถุดิบว่าเราจะใช้อะไรมันก็จะมีใช้ทั้งไข่ นะครับใช้ไข่หรือใช้ปลาร้านะครับเป็นตัวราดอยู่ด้านหน้า ไปเลย ตอนเด็กๆเลย
แนะนำต้องมาชิมเลยใช่ไหมคะ
แนะนำครับแนะนำไม่ว่าจะไปภาคพื้นภาคไหนของภาคอีสาน แนะนำ ขาดไม่ได้แล้วครับข้าวจี่ โอเคนะครับ ก็เราก็เที่ยวชมงาน ของงานแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็
เราก็ได้ของกินแนะนำให้ทุกคนดูนะคะ เป็น sample นิดๆหน่อยๆ
อือฮึ คือมันก็เป็นกับข้าวเป็นขนมเป็น ของกินแหละค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับมีทั้งของกินที่เป็นประจำถิ่นของกินที่เป็น ทั่วไปมาตรฐานของสถานที่
มาอีสานต้องกินอะไรนะคะ
นะครับ มาอีสานต้องกินอะไรมาอีสานต้องกิน ไม่ใช่ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ของอีสาน มาอีสานต้องกินนี่ครับอย่างที่แจ้งไปนี่เลยข้าวจี่ครับ ข้าวจี่ แต่ขาดอยู่อย่างนึงครับข้าวจี่ ไม่มีข้าวจี่ทาปลาแดก <laughs> โอเคนะครับก็ จริงๆก็ขอเชิญชวนนะครับในแต่ละปีนะครับที่อุบลก็จะมีการจัดแห่เทียนพรรษานะครับซึ่งก็จะมีหลายๆวัดเนาะที่ จัดทำเทียนพรรษามาเข้ามาประกวดนะครับซึ่งในปีนี้มี หลายวัดมากนะครับ
ซึ่งหลังจากที่เขาประกวดเสร็จในวันอาสาฬหบูชา แล้วก็แห่ในวันเข้าพรรษาเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อืม
เขาก็จะมาจัดแสดงอยู่ที่นี่ ถ้าท่านใดที่มาไม่ทันปีนี้ไม่ได้ร่วมงานอย่างเราสองคนก็ไม่ได้ร่วมงานอาสาฬหะกับเข้าพรรษาที่เขาแห่กัน
อือฮึ อืม
ก็มาดูที่เขาจัดแสดงแทน แต่ถ้าท่านใดที่ไม่ทันอีกก็คือเขามีจัดแสดงตามจุดไหนบ้างนะ
อ่า
ในจังหวัดเราที่ไปชมได้
ตอนนี้ก็ สามารถรับชมได้จนถึงสิ้นเดือนโอ๊ยสิ้นเดือนไม่ใช่
สิ้นเดือน 31 กรกฎาคมนะคะ
อีสานแปด คือสามารถรับชมได้ตั้งแต่วันเนี้ยจนถึงวันที่31ของเดือนนี้เลยนะครับก็จะมี ตามวัดต่างๆนะครับก็จะมีอยู่ที่ คร่าวๆนะครับจะมีอยู่ที่ วัดมหาวนารามวัดบูรพาวัดแจ้ง วัด พระแพนวัดพลแพนเหรอ แล้วก็วัดมีวัดพระธาตุหนองบัว วัดผาสุกวัดผาสุการามนะครับแล้วก็วัดศรีประดู่ นะครับก็จะจัดในแต่ละโซนที่ออกแตกต่างกันออกไปนะครับ
อยากให้มาคือถ้าปีหน้า 2566มีโอกาสก็
อือฮึ
หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะที่ขึ้นชื่อเรื่องแห่เทียนก็คือจังหวัดอุบลราชธานีนี้
อืม ก็เชิญชวนนะครับสำหรับ พ่อแม่พี่น้องนะครับชาวจังหวัดอุบล
อ่ะพูด เป็นคนจังหวัดไหนคะ
คนกรุงเทพครับ
กรุงเทพ
<laughs> คนที่ไหนครับ
คนทุกที่ค่ะ
ผาพาม
ท่านใดที่มาแบบ มาอุบลแล้วอ่ะ
อา
นอกจากจะไปดูเทียนแล้วแหล่งท่องเที่ยวเขาก็มีเยอะนะคะ
อือฮึ
อย่างเช่นเนี่ยที่
อันนี้เป็นตัวอย่างครับที่เขาเจ้าแนะนำนะครับแหล่งท่องเที่ยวนะวัดเรืองแสงเนี่ยเหรอ
วัด ใช่วัดเรืองแสง
เป็นวัดเรืองแสงอันนี้ก็เป็นแลนด์มาร์กอีกอันหนึ่งนะครับที่น่าท่องเที่ยว
ก็น่ามาเที่ยวนะคะแล้วก็ 3,000โบกปะ
เป็น3,000โบกที่ครับ
ก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าถ้าเกิดว่า ท่านใดในจังหวัดหรือว่าบริเวณโดยรอบเนี่ยอยากจะมาดูเทียนที่เขา
อือฮึ
ประกวดแล้วก็ยังคงจัดแสดงอยู่อะเขาก็ยังจัดแสดงไปจนถึง31กรกฎาคมนี้แต่ว่าจะแยกกันไปตามห้างตามวัดอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ ตามวัดต่างๆ
ก็
ก็
เชิญชวนทุกคนมา
เชิญชวนนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็
ใช่แล้วก็อยากพูดคุยกับเพื่อนๆเนาะ
มาถึงตอนท้ายแล้วของวิดีโอนะครับก็
ว่า อ่า
ฝากแนะนำฝากติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับเพราะว่าเราก็เพิ่งหัดทำกันนะครับอาจจะมีการผิดพลาดประการใดตะกุกตะกักหรือการ
ใช่ ใช่ค่ะ ตะกุกตะกัก ภาพอาจจะยังใช่ภาพ
นำเสนอออกมาที่ยังไม่ค่อยดีนักไม่ค่อยดีนักนะครับหรือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยก่อนนะครับเพราะเรายังเป็นมือใหม่หัดเล่นอยู่นะครับ
เออ เราก็ยินดีรับคำติชมเพื่อจะได้พัฒนาช่องของเราต่อๆ
รับคำติชมได้นะครับ บอกเรามาได้นะครับพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเราได้ว่าต้องการให้เราไปที่ไหนหรือต้องการให้เราปรับปรุงในเรื่องใดบ้างนะครับเราก็จะนำ คอมเมนต์จากท่านผู้ชมนี่แหละนะครับมาปรับปรุงพัฒนาช่องเราต่อๆไป
ช่องของเราเนาะเป็นช่องเล็กๆเกิดขึ้นใหม่แล้วก็
อือฮึ
จุดประสงค์ของเราเลยก็คืออยากจะ ปกติเราเดินทางกันบ่อยเนาะ
อืม
ใช่ไหมเราเดินทางกันบ่อยมากนะคะแล้วก็รู้สึกจะเก็บเป็นภาพมากกว่าแต่ว่าต่อไปเนี้ยเราอยากจะเก็บเป็นภาพให้มันมีชีวิต
อืม
เผื่อ วันข้างหน้าอย่างเงี้ยช่วงเวลานั้นเราเคยเดินทางไปตรงนี้ตรงนั้นอย่างเงี้ยก็ได้บันทึกเอาไว้แล้วทุกคนก็ได้ดูไปกับเราด้วยแล้วก็จุดไหนที่มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เราพอจะแบบนำเสนอให้กับทุกคนได้เราก็จะใส่ลงไปในคลิปของเราอันนี้ก็คือแบบวัตถุประสงค์หลักของเราเลยที่ทำคลิปครั้งนี้
อืม โดยเราอยากจะเผยแพร่นะครับ ประสบการณ์ของทางเราที่เราได้ไปในสถานที่ต่างๆให้กับท่านผู้ชมเนาะบางท่านอาจจะเคยมีโอกาสที่ได้ไปแล้วบางท่านอาจจะดูผ่านจากวิดีโอในยูทูบนี้ในช่องนี้ก็ได้
ใช่
นะครับผมก็ฝากช่องเล็กๆน้อยๆของเรานะครับPhooTran Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่าน <laughs> ไม่ต้องรักมากรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆไม่ใช่
โอเค
<laughs> โอเคครับผมสำหรับวิดีโอนี้ในการมาเที่ยวงาน แห่เทียนพรรษา
ค่ะ
ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็ขอจบวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับโอเคครับยังก็ฝากกดไลค์กด
ฝาก
Subscribe กดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับที่ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ
แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา
สุดท้ายนี้ก็ขอจบ ไปด้วยบรรยากาศด้านหลังนี้นะครับของเมืองอุบลราชธานีนะสวัสดีครับ